เมื่อไหร่ที่ควรจะเปลี่ยนก้าน Alalog จอย PlayStation 5 สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับ aconztv กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็มาพูดคุยอัปเดตข้อมูลความรู้กันนะครับ กับตัวอาการเสียจอย controller DualSense นะครับ ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราที่จะควรซ่อมหรือว่าเปลี่ยนเจ้าตัวก้าน Alalog ซ้ายหรือว่าขวาเนี่ยในการที่เปลี่ยนออกไปทั้งเบ้าเลยนะเพื่อนๆนะครับ ว่าเมื่อไหร่ดีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองสังเกตได้เลยว่าถ้าหากเจ้าตัวก้าน Alalog ของเพื่อนๆเนี่ยเกิดมันกดบนกดล่างกดซ้ายกดขวาหรือว่าเฉไปตำแหน่งต่างๆเนี่ยมันไม่มีอาการดีดกลับนะครับก็คือมันค้างตึงอยู่แบบเนี้ยนะถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะยังไงก็ควรที่ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับเพราะว่ามันใช้งานเนี่ยมีปัญหานะครับแต่ถ้ามันยังคงดีดกลับได้ตามปกติ แต่มันเกิดอาการจอย drift อันเนี้ยมองได้เลยนะครับว่ายังไม่ต้องถึงขั้นที่จะต้องเปลี่ยนเจ้าตัวก้าน Alalog ซ้ายและขวานี้นะครับเพราะอย่างที่เพื่อนๆทราบกันแล้ว ถ้าคนไหนได้ติดตามช่อง aconztv ก็จะบอกนะครับว่าอาการจอย drift เนี่ยก็คือตำแหน่งที่มันเดินหมุนติ้วกันเองเนี่ยมันเกิดจากนะครับส่วนมากนะตีไว้ว่าเกินครึ่งแหละ 90% ได้ มันเกิดจากไอ้เจ้าตัวแผงควบคุมนะครับแกน X แกน Y เนี่ยไอ้ตรงตำแหน่งที่มันมีในเรื่องของตัวผงคาร์บอนเนี่ย เคลือบเอาไว้อยู่นะครับมันเกิดจากการเสียดสีนะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของตัวฝุ่นต่างๆเนี่ยเข้าไปในตำแหน่งตรงจุดนั้นนะครับพอมัน มีการเสียดสีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งไอ้ตัวขี้ฝุ่นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะทำให้การเคลื่อนไหวเนี่ยติดขัดนะครับหรือว่าเกิดจากการสึกหรอของตัวตำแหน่งหน้า contact ก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งไอ้ตำแหน่งตรงนั้นอ่ะมันสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้เพียงแค่ 3 จุดนะครับเพื่อนๆสามารถบัดกรีออกได้เพียงแค่ 3 จุดเองไม่ต้องบัดกรีตั้งเกือบ 10 จุดนะครับออกทั้งเบ้า เปลี่ยนแค่ตรงจุดนั้นนะครับหรืออาจจะไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำการบัดกรีถอดออกเลยเพียงแค่ใช้น้ำยาทำความสะอาดหรือว่าใช้ตัว cotton bud เนี่ยในการเช็ดถูหน่อยนะครับถ้าประเมินแล้วว่าตัวผงคาร์บอนเนี่ยมันยังอยู่ในปริมาณที่ ไม่ได้สึกหรอไปมากนะครับก็เพียงแค่เช็ดทำความสะอาดใหม่ มันก็จะกลับเข้ามาใช้งานได้ตามปกตินะครับดังนั้นมันก็ไม่มีความจำเป็นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเปลี่ยนกับตัวก้าน Alalog เนี่ยก็ต้องรู้ไว้นะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะครับมันไม่เหมือนกับการซ่อมแบบในลักษณะแบบนี้นะครับเพราะอย่างน้อยมันก็ต้องมีในการบัดกรียกออกมาทั้งเบ้านะครับแล้วก็ตัวค่าอะไหล่ตัวนั้นเต็มๆ1ชิ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆไว้ว่าไอ้ตัวอะไหล่ที่เอามาเทียบเอามาใส่ให้กับตัวเดิมนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าตัวเดิมเนี่ยมันคือตัว original ก้าน Alalog นะที่มันมาจากทางโซนี่โดยตรงเลยใช่ไหมครับดังนั้นในเรื่องของตัวความคงทนหรือว่าตัวคุณภาพเนี่ยมันย่อมที่จะดีกว่าตัวอะไหล่ที่จะมาเปลี่ยนให้อย่างแน่นอนนะครับเพราะอะไหล่ที่จะมาเปลี่ยนเนี่ยมันคือของเทียบ นะครับแล้วก็ตัววัสดุต่างๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะการันตีในเรื่องของความคงทนได้เหมือนกับตัว original นะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องยอมรับความ ความรู้สึกที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นด้วยเหมือนกันนะว่าอุปกรณ์ที่เพื่อนๆใช้ต่อไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัว original แล้วนะมันเป็นตัวงานเทียบกับตัวก้าน Alalog นะครับแต่เมื่อใช้งานไปเนี่ยมันก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันจะมีอาการจอย drift มาอีกนะครับเพราะมันยังคงเป็นอาการในเรื่องของตัวผงคาร์บอนนั่นแหละในลักษณะเดิม นะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องรับรู้ไว้ว่าตัว Joy Controller PlayStation 5 นะครับกับตัวอาการจอย drift เนี่ยมันก็เกิดจากไอ้ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนี้แหละ นะครับที่จะมีปัญหานะครับแล้วก็ในการซ่อมแซมเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีความรู้หรือว่าลองศึกษาลองผิดลองถูกเอง นะครับก็อาจจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในตรงส่วนนี้นะครับแต่ถ้าคนไหนมองแล้วว่าไม่อยากที่จะ มีปัญหา ทำให้งานเล็กกลายเป็นงานใหญ่นะครับก็ลองติดต่อทางร้านห้างเมกาพลาซ่าต่างๆได้นะครับส่วนร้านที่ผมไปประจำเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นร้านช่างเล็กนะครับที่เขาให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมกันมาเรื่อยๆนะครับถ้าคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับจอย controller DualSense ก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อื่นๆก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับยังไงทางผมเองก็จะแวะเวียนไปที่ห้างเมกาพลาซ่านะครับแล้วก็พูดคุยกับทางช่างเนี่ยเอามา บอกกล่าวกับตัวข้อมูลต่างๆเนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆเป็นระยะระยะนะครับเกี่ยวกับงานซ่อมต่างๆของตัว Joy Controller หรือว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นเกมตัวใดก็ตามนะครับที่ผมได้ไปพบเจอมานะครับยังไงผมเองก็ต้องขอบคุณช่างต่างๆนะครับที่อยู่ห้างเมกาพลาซ่าด้วยนะครับไม่ได้มีแค่เฉพาะร้านช่างเล็กนะครับยังมีร้านอีกหลายร้านนะครับที่ผมเองก็เข้าไปอุดหนุนเข้าไปใช้บริการ นะครับซึ่งอันนี้ผมเองก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับกับทีมช่างต่างๆที่อยู่ห้างเมกาพลาซ่าและก็เคสต่างๆของเพื่อนๆนี่แหละที่ช่วยส่งเข้ามานะครับแล้วก็ให้ทำการแก้ไขให้นะครับแล้วก็ได้มาเป็นวิทยาทานมาบอกกล่าวเพื่อนๆกัน เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆส่วนในคลิปต่อๆไปเนี่ยก็ยังมีอีกหลายๆเคสนะเกี่ยวกับอาการเสียของตัว Joy Controller DualSense เนี่ยเอามาฝากเพื่อนๆกันอีกนะครับส่วนในวันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้รับรู้ไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะเปลี่ยนเจ้าตัวก้าน Alalog ตัวนี้กันสักทีนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยผมบอกเลยว่าที่ส่งมาถึงมือผมเนี่ยไม่ถึงขั้นที่จะต้องเปลี่ยนก้าน Alalog เลยนะเพียงแค่ฉีดทำความสะอาดแกะเอาไอ้ตรงตำแหน่งตัวผงคาร์บอนทั้งสองเนี่ยออกนะครับ แล้วก็เช็ดๆถูๆหน่อย นะครับ เพียงเท่านี้ก็กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับและทางร้านช่างเล็กส่วนมากเขาก็จะมีประกันให้อยู่แล้ว นะครับถ้ามีปัญหาภายในเดือน2เดือนเนี่ยก็สามารถเข้ามาแก้ไขได้แบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สำหรับในวันนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ